สวัสดีค่ะ อืม ไม่ได้อัดคลิปหลายวันเลยนะคะ ไป เที่ยวสวนสนุก อ่า สวนสนุก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ คำว่าดิ่งมา ไม่ใช่คำว่าดิ่งมา สถานที่มันชื่อดิ่งอะ มันชื่อ เอ่อ หลุมดำอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ ก็เต็มร้อยไหมไม่เต็มร้อย แต่ก็ ต้องกลับมาทำมาหากิน เพราะว่าต้องทำงาน ยังต้องกินข้าวอยู่นะจ๊ะ อุดหนุนกันได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น หรีดดอกไม้แห้งนะคะ ดอกไม้พวกนี้จะเป็นดอกไม้จริงๆนะคะ อันนี้คือของจริง อยู่ได้หลายปีนะคะ ถ้าเป็นหรีดพวกแบบนี้ค่ะ อันนี้เอาไปตกแต่งร้านได้ ถ้าเป็นสีแบบนี้ก็แนะนำเป็นพวกร้านกาแฟ หรือว่าเป็นพวกบ้านคอนโด ประมาณนั้นนะคะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ที่ใส่สี เอ่อ ดอกไม้ที่ใช้ก็จะมี อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน มีเชือกให้นะคะ มีเชือกให้ไปผูก อ่า แจ้งความยาวได้เพราะว่าผูกไว้สองทบนะคะ เพื่อบางคนอยากได้ยาว บางคนอยากได้สั้น แต่ถ้าอยากได้สั้นกว่านั้นอีกก็ นี่เลยค่ะ มัดลงไปตรงด้านล่างได้เลย สีสันก็จะเป็นแบบออกแนวโทนฟ้า แล้วก็จะมีแบบพวกสีสันต่างๆนะคะ สีเขียว สีชมพู สีเหลือง อะไรเงี้ย นิดๆหน่อยๆใส่เข้าไป แล้วก็มีโบให้นะคะ พิเศษตรงที่มีโบให้ โบของเราก็จะเป็นโบผ้ากระสอบ คือเป็นคนชอบงานแฮนด์เมด แล้วก็ อ่า ยังไงอะ ชอบทำงานพวกนี้ อยู่กับงานพวกนี้แล้วคือ อยู่ได้ไม่ตายอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าอยู่กับคนนี่ ไม่น่าจะรอดนะจ๊ะ อยู่นี้อยู่ได้ทั้งวันค่ะ นั่งได้ทั้งวัน ก็ฝากงานไว้ด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้เปิดรับ อ่า ตัวนี้สามารถเอาไปทำ prop งานแต่งงานได้ด้วยนะ อ่า ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องราคา ราคาไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ไม่มีคำว่าแพง เพราะว่าเราทำเองทุกชิ้นนะคะ แล้วก็จัด อ่า จัดการให้เรียบร้อย ไปถึงก็ไป ติดตั้งได้เลย ถ้าอยู่ไม่ไกลจากที่เราอยู่นะคะ ก็เราก็มีค่าตัวนิดหน่อย มีค่าตัวนิดหน่อยไปติดตั้งให้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆ จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินได้นะจ๊ะ ไปทำให้ได้เหมือนกัน อันนี้ให้ดูหลีดก่อน ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูอย่างอื่น วันนี้น่าจะ น่าจะทำงานทั้งวัน